ครับผมวันนี้นะฮะพวกเรานะฮะเอาอบจนะฮะสมาคมและท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดพร้อมด้วยทททนะฮะ สาขาชุมพรและนองนะครับวันนี้เราก็ได้มารวมทีมกันเพื่อจะทำแผนในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรทั้งแปดอำเภอวันนี้ก็คืออำเภอที่เจ็ดก็คืออำเภอเมืองจังหวัดชุมพรนะครับโครงการนี้เริ่มต้นมาแบบไหนครับพี่ยุ้ยครับ
เอ่อโครงการนี้จริงๆแล้วเราเริ่มเวทีที่แรกคือที่พะโต๊ะค่ะ เพราะว่าเราอยากจะคล้ายๆกับลงสแกนในแต่ละพื้นที่อะค่ะว่าแต่ละอำเภอเนี่ยเครือข่ายท่องเที่ยวที่ผลักดันโดยชุมชนน่ะมีอะไรบ้างนะคะ ทีนี้เราต้องการที่จะแน่นในเรื่องข้อมูลรู้ลึกรู้จริงค่ะเอ่อแล้วเราก็เชิญภาคีเครือข่ายอย่างทกจอย่างทททสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะคะ เพื่อที่ว่ามาร่วมรับฟังชาวบ้านด้วยว่าแต่ละอำเภอเนี่ยเขามีอะไรอยู่ในมือ แล้วก็เราก็จะทำการเชื่อมโยงเส้นทางท่องเที่ยวในแต่ละอำเภอค่ะ เพื่ออย่างพอทททเขาเห็นเส้นทางปุ๊บเขาก็สามารถหยิบจับไปทำงานในเรื่องของส่งเสริมการตลาดทำสื่อประชาสัมพันธ์ได้อีกนะคะ อย่างทกจเองเขาก็จะเรียกได้ว่าตรงไหนที่เป็นข้อมูลที่สามารถจะช่วยผลักดันได้ก็จะจะช่วยกันในแต่ละภาระหน้าที่ของพวกเราอะค่ะ
ก็ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นและเป็นนิมิต มิติใหม่ของจังหวัดชุมพรเรานะฮะที่ยังไม่เคยมีจังหวัดไหนที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นผู้ผลักดันในด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดนั้นๆนะครับก็ถือว่าจังหวัดชุมพรเราแทบจะเป็นจังหวัดต้นๆนำร่องนะฮะทีนี้ก็มาถามทางท่านหัวหน้า ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดชุมพรครับเมื่อโครงการนี้เริ่มต้นต่อไปเราจะต่อยอดยังไงครับท่านครับ
ครับ คือในทุกเวทีที่ทางสำนักงานท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดนะครับ ได้เข้ามาร่วมเนี่ยเราก็จะรวบรวมประมวลข้อข้อเสนอจากชุมชนต่างๆในเรื่องของการวางแผนพัฒนาว่า ชุมชนมีความต้องการจะพัฒนาในทางไหนและทางจังหวัดเองโดยจังหวัดชุมพรเนี่ยจะสามารถสนับสนุนในเรื่องใดบ้างโดยเฉพาะในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรก็ดีในเรื่องของการพัฒนาสิ่งความสะดวกที่ให้เกิดขึ้นในชุมชนนั่นคือภารกิจที่จังหวัดชุมพรต้องเข้ามาร่วมดำเนินการโดยมีพี่เลี้ยงของชุมชนหน่วยใหญ่ก็คืออบจ.เป็นผู้ส่งต่อส่งไม้ให้กันนะครับนี่คือคือภารกิจที่เราดำเนินการร่วมกัน
ครับผมนี่ก็เป็นภาพลักษณ์ของจังหวัดชุมพรเราที่เราประสานงานร่วมมือร่วมไม้กันทุกด้านฮะแล้วทีนี้เราก็ต้องมาถามในด้าน พี อาร์ ททท สาขาชุมพรและนองของเรานะฮะน้องปูคนเก่งครับตอนนี้เราทิศทางเราจะไปยังไงต่อเมื่อเราทำแผนแม่บทบริบททั้งหมดผู้ประกอบการจะได้ประโยชน์ยังไงสถานที่ทุกที่ในจังหวัดชุมพรเราจะไปในทิศทางไหนครับ
ค่ะ ก็หลังจากที่เราได้ประชุมทางอบจได้ประชุมครบ แปด อำเภอนะคะ ส่วนหนึ่งทททก็มีข้อมูลแล้วล่ะค่ะว่าชุมชนไหนพร้อม ชุมชนไหนสวย เราก็จะมาช่วยกันกำหนดเป็นโปรแกรมนะคะ แล้วก็ ณ ตอนนี้ก็เริ่มมีบล็อกเกอร์ทยอยลงมานะคะ ณ ตอนนี้ก็มี Wonder Girl และอยู่ในพื้นที่ก็จะให้ไปถ่ายเที่ยวนี้ไปที่ทุ่งตะโกแล้วนะคะ แล้วก็เดือนหน้าก็จะมีตะลับกับแก๊บมานะคะ ก็ ช่วงนี้เน้นทุ่งตะโกก่อนนะคะ ก็คือที่คิดว่าพร้อม เอาที่คิดว่าพร้อมก่อน แต่ยังไงทั้ง แปด อำเภอก็จะอยู่ในเส้นทางของททท.ทั้งหมดอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าอาจจะต้องคัดเลือกเส้นทางที่มันพร้อมขายก่อนนะคะ ที่พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวก่อน แล้วก็ส่วนเส้นทางอื่นๆที่จำเป็นจะต้องตกแต่งแต่งเนื้อแต่งตัวนิดนึง ก็จะทยอยออกพร้อมกันค่ะ ก็ยังไงก็ชุมพรต้องไปต้องไปได้ดีแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมก็นี่คือเป็นสร้างความเชื่อมั่นกับให้ผู้ประกอบการได้ว่าอนาคตทิศทางของจังหวัดชุมพรเราจะชี้ชัดเลยว่ามาแล้วมีแหล่งท่องเที่ยวที่ดีคุณมาชุมพรที่เดียวเที่ยวครบจบทุกเรื่องในการท่องเที่ยวพูดง่ายๆว่าชุมพรเรามีดีทุกสถานการณ์มีดีทุกมิติมีดีทุก ทะเลขุนเขาน้ำตกนะฮะส่วนผลไม้แล้วยังมีวัฒนธรรมอารยธรรมที่ดังๆแทบจะไม่มีในจังหวัดไหนในประเทศไทยที่จะเหมือนชุมพรเรานะฮะฉะนั้นผู้ประกอบการมั่นใจได้เลยว่าต่อไปเนี่ย ด้านบริการของพวกเราเนี่ยมองทิศทางได้ชัดเจนขึ้นนะฮะจากที่พวกเราสี่ห้าทีมรวมตัวกันแล้วก็เดินควบคู่ไปพร้อมกันนะฮะก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับต่อไปท่านติดตามแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดชุมพรที่มาแล้วได้จริงได้เที่ยวจริงได้สัมผัสจริงได้กินจริงได้ดูดดื่มธรรมชาติที่จริงจังโดยการร่วมไม้ร่วมมือโดยการนำของ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะฮะโดยการนำของท่านหัวหน้าและท่องเที่ยวททท.แห่งประเทศไทยสาขาชุมพรและระนองแล้วก็โดยการนำของพี่ใหญ่เลยคืออบจ.เป็นผู้ผลักดันทั้งหมดเลยนะครับเพื่อให้บูรณาการเป็นที่ท่องเที่ยวที่ดีขึ้นชัดขึ้นฉะนั้นท่านจะต้องไม่พลาดต่อไปนี้ท่านต้องมาที่จังหวัดชุมพรเราเท่านั้น
สักสี่สิบสี่สิบสี่จุดสิบสี่ชุมชนสิบสี่องค์กรที่เป็นภาคประชาชนนะครับรวมถึงผู้ประกอบการนะครับที่เป็นภาคประชาชนนะครับแล้วก็จะมีอีกประมาณนะครับประมาณสิบหน่วยงานบางหน่วยงานนะอาจจะเมื่อกี้เว็บหนึ่งยังยัง ตกหล่นไปอาจจะเดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสิบหน่วยงานก็มีโอกาสที่จะมาหนุนเสริมตามบริบทนะครับตามบริบท ตามตามความถนัดของตัวเองนะครับตามนโยบายที่ถูกมอบหมายให้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเท่าที่เห็นเท่าที่เห็นกลุ่มคนนะครับกลุ่มคน กลุ่มองค์กรในในในความเป็นเครือข่ายภาคประชาชนเนี่ยก็จะเห็นทั้งผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการท้องถิ่นหรืออาจจะเป็นคนที่อื่นมาทำที่ชุมพรนะครับแต่มีเจตจำนงร่วมกันว่าจะขยับเครือข่ายร่วมกันมีผู้ประกอบการนะครับทำงานเรื่องของงานอนุรักษ์นะครับเช่นธนาคารปูม้านะครับดูแลคลองนะครับดูแลฐานทรัพยากรอื่นๆนะครับมีบางพื้นที่ทำท่องเที่ยวโดยตรงนะครับมีบางพื้นที่มีผลผลิตและผลิตภัณฑ์ นะครับมีผลผลิตและผลิตภัณฑ์สี่กลุ่มนี้นะครับก็ก็ ถูกแยกเนาะถูกแยกออกมาจากสิบสี่ประมาณสิบสี่ชุมชนสิบสี่จุดนะครับ เนาะอันนี้ก็จะจะจะเห็นว่านะครับจะเห็นว่าอย่างที่ผู้ใหญ่รัง เอ่อเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำว่าพวกเราทำการท่องเที่ยวไปเพื่ออะไรเพื่อดูแลทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมสังคมวัฒนธรรมพัฒนาคนพัฒนาชุมชนนะครับรวมถึงเรื่องของกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับในรูปแบบต่างๆไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจฐานรากเศรษฐกิจสร้างสรรค์เศรษฐกิจหมุนเวียนก็สุดแล้วแต่นะครับเพื่อที่จะให้ประชาชน มีประโยชน์มากที่สุดสร้างประโยชน์ให้ประชาชนมากที่สุดส่วนหนึ่งเราเห็นกลไกนะครับกลไกระดับพื้นที่อย่างเช่นโมเดลของสามตำบลเมื่อกี้นะครับกลไกระดับพื้นที่กลไกระดับจังหวัดเนี่ยมีแล้วที่ผู้ใหญ่หลังเล่าให้ฟังว่า พวกเราเองสร้างพยายามสร้างกลไกนี้นะครับหมายถึงว่าประชาชนอยู่ตรงกลางแล้วก็เป็นเป็นเป็นพลังให้หน่วยงานอื่นๆเข้ามาหนุนเสริมตามความถนัด คือหมายถึงว่ามาอยู่ในขบวนนี้ร่วมกันเป็นพี่ๆน้องๆในความเป็นเครือข่ายนะครับมีรัฐมีเอกชนมี เอ็น จี โอ มีสถาบันการศึกษามีสื่อสารมวลชนนะครับก็จะมีเบญจภาคีในการ ล้อมวงหนุนเสริมภาคประชาชนตามความถนัดนะครับเพราะฉะนั้น ในความเป็นเครือข่ายระดับจังหวัดเนี่ยมีมีชัดแต่นะครับส่วนหนึ่งเนี่ยความคาดหวังที่ถูกถูกฝากเอาไว้เยอะเลยนะครับส่วนหนึ่งก็มาจากหน่วยงานส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากจากพี่ๆน้องๆในเครือข่ายนี่แหละครับว่า การการ การขยับในรูปแบบของของเครือข่ายเนี่ยมันจะต้องมีมีทิศทางมีจุดยืนร่วมกัน นะครับต้องสร้างองค์กร ที่มีมีองค์ความรู้นะครับผ่านการอบรมผ่านการดูงานก็สุดแล้วแต่นะครับต้องเชื่อมโยงและมีการกระจายกันนะครับมีการเชื่อมโยงและมีการกระจาย ผนวกกับการรับรู้เท่าทันสถานการณ์ตัวอย่างเช่นไปผนวกกับไทยแลนด์ริเวียร่าซึ่งมาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีบทเรียนจากเครือข่ายอื่นๆเช่น ทุ่งตะโกนะครับทุ่งตะโกบอกว่าเฮ้ยถ้าเป็นเครือข่ายเนี่ยมันจะต้องมีการผลักดันให้คนรุ่นใหม่เข้ามาทำงานบ้างสร้างคนแถวสองเนาะสมมติว่าผู้ใหญ่รัง บอกว่าวันนี้ไม่สนุกแล้วแม่เรียกกลับบ้านแล้วกูไปดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมีคนแถวสองมารองรับบนเจตนารมณ์เดิมเพราะฉะนั้นไอ้กลไกนี้เนี่ยคน ปากตะโกโทษทีทุ่งตะโกนะครับกำลังกำลังสร้างกลไกนี้อยู่เพื่อที่จะให้เด็กรุ่นใหม่เข้ามามีบทบาทเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็เป็นองค์กรนะครับควรจะเป็นองค์กรที่มีการพึ่งพาตนเองก่อนนะครับอย่าเพิ่งคาดหวังเรื่องงบประมาณแต่ขณะเดียวกันถ้าพวกเราชัดหมายถึงว่าอย่างที่บอกว่ามีจุดยืนร่วมกันเนี่ยนะครับผมมองว่ามันมีแรงนะครับแรงแรงที่จะไปกระแทกหน่วยงานอื่นๆได้ นะครับ แล้วก็ ส่วนหนึ่งมันมีความมันมีความคาดหวังว่าไอ้คำว่าเครือข่ายเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องเป็นองค์กรที่สร้างพื้นที่ให้กับตัวเองชัดอย่างที่ยกตัวอย่างนะครับจังหวัดเนี่ยชัดมากเลยหมายถึงว่าพวกเราในเครือข่ายความเป็นภาคประชาชนรวมตัวกันแล้วไปประสานหน่วยงานอื่นๆในในนามสมาคมการท่องเที่ยวโดยชุมชนหรือกททดชชชพ นะครับอ่าชพชุมพรนะแล้วก็พอมีพื้นที่ตัวเองก็สามารถที่จะเชื่อมโยงในทุกมิติได้นะครับเชื่อมโยงในทุกมิติได้คำว่าเชื่อมโยงทุกมิติได้เนี่ยส่วนส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการการเชื่อมโยงทุกระดับเนาะไม่ว่าจะเป็นระดับพื้นที่จนถึงระดับประเทศนะครับ ถูกคาดหวังว่ามันจะต้องมีการสื่อสารกันทุกทุกทิศทางเนาะสื่อสารทุกทิศทางนะครับ คำว่าทุกทิศทางเนี่ยทุกช่องทางทุกช่องทุกช่องทางที่พอจะพอจะ หยิบยกเอาเจตนารมณ์ของพวกเราไปให้ ภายนอกได้รับทราบว่าพวกเราทำอะไรกันอยู่ นะครับ